วันนี้อีชวนเพื่อนๆไปแลสวนเรียนนะสวนเรียนที่ก็บอกว่าเป็นสวนเรียนอินทรีย์ปลูกแบบสมรมมีปลูกพืชผักหลายอย่างไม่กี่ไร่ก็แบบมีต้นไม้เยอะมากเลยมีตังสละมีเรียนมีมังคุดมีอะไรหลายอย่างเลย นอกจากนี้ยังมีผักเลี้ยงให้เก็บกันไปชมกันเลย ทุเรียนของอินทรีย์แท้ๆจะสภาพเป็นแบบนี้นะ ก็คือมันจะหนาว ทุเรียนมันจะหนาวเพราะว่ามันจะมีหนอนเข้าไปอยู่ข้างในถ้าเขาไม่ฉีดยาเลยนะ ทุเรียนออกนอกฤดูกาล เล่นเต็มตายโคนเลยไม่ได้ฉีดยาอะไรเลยปล่อยธรรมชาติ ทุเรียนชุ่งขนาดไหนดูกันเลย ตอนนี้กำลังขึ้นทุเรียนโยเอาไม่ได้ตัวกร่อยตุ่มเลย
ขึ้นมาแล้วนี่ใต้ตอนนี้
นี่ชุ่งมากเลย ไม่อยากคิดว่าไม่ใช่ทุเรียนคิดว่าอย่างหน้าแล้วชุ่งมาก ตั้งขึ้นไปค่อยเรียน
จริงถ้ามีอะไรปังสิดันได้นะดันตุ่มไปนี่ให้ไกลตัว อันนี้มันต้นเก้าตัว โอ้ เบาเลยนี่
เราก้อยเรียนก้องเตก้อยหลุกปลามันของเรามัน
<laughs>
เพราะว่าเรียนมันรุ่งหมากเสียง ค่อยตามธรรมชาติครับปล่อยตามในกับปล่อยธรรมชาติแล้วลงว่าโอ
ลง้ธรรมชาติเลย
อันนี้ธรรมชาติทุกอย่างนะคือยาไม่ฉีดแล้วก็ร้อยก็ไม่รับกัน ลดแล้วไม่รู้ได้กินไม้ได้งานนี้ไม่ต้องเบเลย ตั้งปลุกเลยไม่ต้องเบ อันนี้ป่าไม่ชัดแต่ได้นะอยู่วันวันนู่นนู่คนจ้อยนู่บอกว่าไม่ต้องออกไปหมากแรง อยู่ถึงวันแล้วขึ้นไปถึงไอ้เหล่น้อยเลย โยนครขึ้นไปบนเรียนเน้นเหล่น้อย รุ่งมาก ตอนนี้ราคา100 กว่าบาทนะแต่ว่าเราไม่ใช่ได้ขายนี่เพราะเราอินทรีย์เกิน ถ้าปล่อยอินทรีย์เกินถึงเอาไปขายเขากลัวเพื่อนด่า
จริงก็ยังไปฟังได้นะ
ถ้าเกิดสมมติเอาไปขายอันโอ้ถ้าเกิดข้างนอกเลยช่วยๆบอกว่าป้ามาหนาวเดี๋ยวก็อีด่าเอา
ไม่ได้เลยไหม
เตี้ยงว่าคนขึ้นบอกว่าโรคจอมันแล้วโรคเจ๊กมาแล้วนี่
ไม่หมดมันไปหน่อยให้มั่งเหมือนกันนะ
เลยเดี๋ยวตาเล่นะว่ามันเป็นไหวตะกี้น้อย
เดี๋ยวมันก็จอไปกันนะ นี่มัน
แล้วดังตึมเลยใจรับนี่ ไม่มีคนรับข้างหลังปล่อยลงดินเลย รับแต่ปลือไว้อย่าทุ่งอีตาย นี่ล้นอยู่เต็มตายโคนเลยเราไม่เจรับนี่ ถ้าเกิดรับอาจจะได้ไปนอนโรงพยาบาล รับไม่เป็น ขึ้นอยู่เลยอะว่ามันอีราดไรเอาไม้บ่เราร้อยมันร้อยเปล่าอันตั้งแกไปร้อยอยู่ข้างบน ตอนนี้เป็นลายหน่วยตะค่ายได้หลายบาทแต่ว่ามาโทรค่ายไหม ไม่รู้ยังนอนเต็มก็ไม่ เกิดไม่ซ้อยนี่คือไม่ได้กินเลยเพราะว่าโรคมันจองอยู่กันนาดบางที่เรามาค่อยงอแถวนี้มันยังรองอยู่เลยอะ ว่ากล้องมัน ตอบตอนกันนู้นไม่ใช่ธรรมดา
จริงกัน
อ๋อก้อยลงมา ตอนนี้จังนะ วันนี้ไล่หน่วยละ ตอนนี้เล่นปานปิ้งแล้ว ตึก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 
จ้ะ
เรียนรอกจอแล้วสุกแล้วไหมตกลง
ไม่รู้นะ มันไม่ทุกตีเดี๋ยวมันจ่อเลย มันจ่อเลย
จอ เล่
อ้น
มันลองจอเล่นี่ว่าได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ไปหน่วยอื่นต่อ
เวลาที่ละนะอันนี้ก็ในเหรอ
แต่ถ้าประมาทโรกนะมันโรนะว่าได้ไม่ได้ กำลังมั่นเลย อันนี้เอาไปตอดกี่น้อยนะ
ไม่รู้ไม่ได้ตอนแรก
สภาพจากสภาพ
น่าจะต่อได้แล้วนะ
น่าจะตอดได้แล้วอันนี้เราเก็บเรียนไปตอดกันเพราะว่าเรียนอินทรีย์ ไม้นี่นอนกินเป็นนี่ไม่นอนกระรอก อ๋ออันนี้ทุเรียนอินทรีย์ของแท้แต่อินทรีย์ของแท้หน้าตาแบบนี้ อันนี้ใครเจาะ
รอกจอใช่ไหม
กระรอกเจาะ
กระรอกเจาะแล้ว
พอหลังเรื่องนะเม็ดนะเม็ดเริ่มนี่แล้วนะ
นี่กระรอกเจาะแล้ว
ได้แล้วคุณนะ
พอเริ่มได้แล้วก็กระรอกก็จัดการ
เนี่ย
หนาวเพน เนี่ยเขาบอกว่าถ้าทุเรียนไม่ฉีดยาหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ได้ไปไล่หน่วยเลย เดี๋ยวไปลงผ้าเลยว่าได้กินไหม
น้อย
8 กิโลครึ่ง
อ๋อมันหนักน้อยนะ ปีหนักน้อยฐานป่วย
8 กิโลครึ่ง
ป่ากินนะ
ไม่ว่างที่ปืนก่อนนะแต่เดี๋ยว จะบินไปเก็บ เอาท่อไว้เลยวะนะ วางก่อนก็ได้เอาวางก่อน รุ่นเป็นด้วยหนึ่งเลยตรงนี้
หนาวลมตูน
หนาวอะ โอ้ กิโลแล้ววะเนี่ย สามพวงนี่นะ เก๋ทำโลไปนะต้องรู้เรื่องนะ
อืม
สามช่อนี้คือ2 กิโลกว่า ต้นนี้ได้เท่านี้ ตกรับได้ไหมนะ ตกรับหนึ่งกว่ารักนะ
โอ้นี่ดับไปเนี่ย
นี่เป็นการปลูกชวนปอเท้าปลูกแบบผสมผสาน แต่ว่าผสมผสานมีข้อเสียอย่างหนึ่ง ต้นไม้มันจะสูงมากเพราะมันแข่งกัน คือสภาพลูกตอ สะตอกับทุเรียน จะสูงประมาณต้นยางนา เพราะมันจะแย่งหาแสง ในชวนกับปลูกหลายอย่าง เรียนตอนไม่เติบตีก็แก่นได้มังคุดก็ยัง สละก็มีปลูกจังเสียเม็ดไม่รู้อะไรให้ขึ้นดีก่อนดี แต่ก็งามอยู่ ตอนนี้สละไม่ค่อยเป็นลูกตอมีมั่งมังคุดออกนอกฤดูนิดหน่อย บรรยากาศมันจะประมาณนี้ถ้าเราปลูกร่มๆหน้าตามันจะดีเพราะว่ามันไม่ได้โดนยาแน่นอนมันอยู่ธรรมชาติมีเปือนเยอะ ต้นไม้มีเปือนเยอะมันจะโยอุดมสมบูรณ์มันไม่เป็นโรค ปยอม อันนี้ริมอ้วยเอาต้นไม้มาปลูก เต็มไปหมดแล้ว เต็มหมดเลย ติดกระริมอ้วยก็คือว่าเถมันว่างๆอยู่ก็เอาต้นไม้มาปลูกน้ำมันตึงดีต้นไม้มันขึ้นไวปลูกไว้สร้างบ้านจังเสียเลย เติบไว้ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยเป็นลูกเพราะว่ามันไม่ใช่ฤดูกาลมันแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นฤดูกาลเป็นตอนนี้ยันก็รับซื้ออยู่ที่ว่าก้อยลูกเคี้ยวๆแล้วนี้ไงลูกออก70บางช่วงถึง170เลยแต่ตอนนี้มันลงมานิดหน่อยแล้ว อันนี้สไลด์อยู่ข้างหลังมังคุดเรียน ลูกตอ มีเต็มเลย ก็ปลูกแบบชวนปอเท้า อันนี้เรียนปลูกเพิ่มเติมก็ไป เอางอออกไปแล้วเพราะว่างอมันไม่ค่อยได้ราคาแล้วมันกินพื้นที่ ตายตอนมังคุดเราก็ปลูกปักเลี้ยงได้ปักเลี้ยงมันชอบแรงน้ำไร ปักเลี้ยงกับค่ายดี นี่ไม่ตึงอะไรแต่ว่ามีมังคุดรามที่ว่าตอนมีเจ้าต่ออยู่ประมาณเกรามที่ตอนไป เรียนกันไล่นับไม่โตกเลยเพราะว่าปลูกไปเรื่อยๆกล้วยพันธุ์อะไรไม่รู้ ลูกเต่าเปลมได้ เนี่ยกล้วยไม่รู้กล้วยพันธุ์อะไรน้อยเต่าเปลมได้ กล้วยปลาไหมวะเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากล้วยพันธุ์อะไร น่าอยู่ไอ้ส่วนผัวเท้าเพราะว่ามันจะแบบว่าอยู่แบบธรรมชาติธรรมชาติมันจะเกื้อกูลกัน แต่ว่านั่นแน่กูลยังไงก็ตามเรียนนั้นนอนกินเม็ด เรียนนี่ปลูกอยากกินถ้าเกิดว่าไม่อดทนนั้นอย่าปลำ เซอร์ก็กินดีว่า จากโรกมา
กินแต่ว่างเลย
โรกกินไปว่างหนึ่งเรื่อยอยู่ว่าแล้วนี่กันโรกกินกินร้อยปลื้อ เนี่ยมันจอตุกน้อยเลย จอเป็น รูปรุ่นมาแล้ว ต่างโรกต่างนอน
อันนี้ไอ้กินกันได้นี่กัน
อันนี้ทุเรียนอินทรีย์ฝีมือรอก อันนี้พอดี
แบ่งกัน
ไม่พอดีมันโยเป็นธรรมชาติเกินเลยรอกเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ปล่อยลงมาแล้วนะครับเราใส่ตุ้งให้ลงมา ตอนนี้เราได้จังเสียเราได้ตรองนุ่ย อันนี้เรื่องให้เราไว้ตรองนุ่ย อันนี้ดูแลอย่างดีอันนี้ไม่ตุ่มอันนี้ใส่ตุ้งลงมา
โอ้หมดแดง
หมดแดงลุยอันนี้ว่าใส่ที่รถอยู่พอดีหมดแดงมันฟ้าวรอกไม่โรดกลด
อืมโอ้นักเนาะ
เนี่ย เราได้มาตรองนุ่ย ตรองนุ่ยที่คนก็จบโรงเรียนกันเพราะว่าถ้าเกิดช่วงที่ว่านอกฤดู ตรองนุ่ยเนียนเขตรองพันไป หรือว่าปลูกยางกลั่น สละอินโด ต้นนี้ดกเลย ว่างก็กำลังเตรียมจะขึ้นเรียนตอนอื่นเราก็มาเก็บปักเลี้ยงก่อนปักเลี้ยงนี่ขายได้นะถ้าเกิดขายปีเราขายอยู่ที่กำละ10 บาทแต่ถ้าเกิดว่าขายเมายกให้เมค่าเลยก็กำละ8 บาทวันนี้เก็บได้หลายกำเลย เสร็จจากขึ้นเรียนแล้วเราไปผ้าเรียนทำทุเรียนทอดกันเพราะว่า ทุเรียนอินทรีย์นี่โซ่รอกไม่ได้โซ่รอกโซ่นอนไม่ได้จริงๆเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอกันคลิปหน้าจ้า